วันนี้
เออ
SUPERMAOเริ่มแข่งกับข้าวมันไก่ full team ผมมองไม่ค่อยเห็นเบอร์แล้วครับตัวที เมาเอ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 าโอ้
โอ้โห
ย ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าจะเป็นแฟนไหน
เออนี่ขนาดแข่งมาแมตช์หนึ่งอะเนี่ย
โอ้ยไม่มีความเหนื่อยแสดงเห็น
หรือหรือซุปเปอร์เมาหรือ
เบอร์สอง
SUPERMAO มันแฮงอยู่วะ
น่าจะแห้งครับเพิ่งเมา สอง ยังทำไม่ได้ครับ SUPERMAO ได้โอกาสโอ้
โอ้โห
ยโอ้
บอกแล้ว
ยเสียบเข้าไปที่สามเหลี่ยมมุมตะแคง
เนี่ยฮะ
แม่
โอ้ตัวตึงฮะตัวตึงฮะ
จังหวะ โอ้ย
กับปิตันบาสครับ สาโรจน์ครับ
สุดยอดจริงครับ เอาอี
โอ้ นี่ถือว่าล้างลาไปนานนะปกติเป็นตัวตึงเจ็ดคนเลยฮะกับปิตันบาสของเรา
โอเค เอาเจาะเจาะมาจังหวะนี้ยังไงขึ้นมาสามโอ้ยเฉียบคมไม่เกรงใจใคร ว้า
เออ
เออ
อะไรวะ
โทษทีจะอ้วก
โอ้ซ้ายคมๆฮะ
โอ้เบอร์สองอะ
จังหวะนี้
แม่ จังหวะนี้สกอร์อัปเดตครับเฮ้ยยังไงเล่นต่อครับกรรมการบอกเล่นต่อกรรมการตรงมาตรงกลางมาแล้วครับลูกสูตรได้สูตรมาลงลูกเบอร์สองเอียแล้วโอ้ยบอลได้ยาวผู้เสียบขาไปแล้ว
ขวาหนักๆขวาหนักๆไปเลย
โอ้เบอร์สองนี่ซ้ายได้ขวาดีนะครับ
เออแล้วเนี่ยโอ้โหใส่ขวา
สกอร์นำอยู่สองต่อหนึ่งแหมข้าวมันไก่ full team นี่เขาเอาเรื่องจริง
โอ้ไม่
เปิดเมาเปิดมาตรงกลางแล้วเบิร์พากกแล้วยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้พักเอาเองเลยโอ้โหโอ้โห
ยถ้าพี่ดูพี่ได้ลูกนี้นะจริง
เกิน
เบอร์ยี่สิบสองเล่นยังไงครับโดนปิดกรรมการปิดอยู่ยังไงยังไงหนัวครัวซองนัวเนียนัวเนียอยู่ปึ๊บยังไงปึ๊บปั๊บปึ๊บฮึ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 บ
เฮ้ยโอ้โหแข็ง
เอาเอาฮึบฮึบฮึบอ่า โอเคยิงโอ้
โอ้ย
พี่ยิงไปได้ไงวะ
เกิน
โคตรสุดอะ
โอ้โหใส่ขวาจังหวะนี้
โอ้เสียบเสาอะ
เกินไป
สกอร์กลับมาตีเสมอสามต่อเอ้ยสองต่อเท่าไหร่นะ
โอ้เนี่ยโอ้โห สองสองต่อสอง
เออสองต่อสองโทษที
มึง มึงพากอยู่จริงไหมเนี่ย
โทษทีโทษที
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ยิงโอ้
เอ้
ยมาถึงพี่ก็เอาเล
ย เฮ้ย
ย แม่ มาถึงพี่ก็เอาเลย
เกิน
เกิน
โอ้แล้วใส่ขวาลูกนี้
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เออ
เย้ ไอ้โอ้โหแม่ยืนได้เหมือนลูกากูเลยฮะจังหวะนี้แบบ ผลักอกลงมาแน่นๆข้าวมันไก่ลากมายิงโอ้ย โอ้สวยมากลูกนี้เช็ดไปเลยเช็ดเสาครับแม่ สกอร์กลับมาเสมอกันอีกแล้วครับแป๊บแป๊บ
สามประตูต่อสามครับ
จาก โอ้ย
โอ้โห
เบอร์ที่สอง นี่ยิงอัดตัดกำลังไปก่อนยังไงครับตามเกมขึ้นไปไม่ไหว เอาจังหวะนี้แม่โอเคบอลอยู่ที่ข้าวมันไก่เอาส่งติดเบอร์สิบสองเกียร์แล้วแม่ เอาข้าวมันไก่หลุดหลุดมาจังหวะนี้โอ้ยโอ้
เว้
ย
ย
แม่งเอ้ยโดนหัว
มาแล้วโว้ย
โอ้ย
โอ้โหแล้วอย่างสวยอะลูกนี้
ข้าวมันไก่พลิกขึ้นมานานเมื่อจังหวะนี
โอ้โห้ นึกว่าจะรอด
แม่เมื่อกี้
ขาเริ่มอ่อนแล้ว
โอ้โห
แหม
ยืนนานนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ ไม่ได้ไปแซวเลย
โอ้โห
โอ้
เหมือนเสียสมาธิ
เสียสมาธิเลยโทษที
โอ้ตายแล้ว
โอ้เกมมันกลับมามันแล้วด้วยสกอร์
โอ้โห
โอ้ยเป็นไรวะไม่ปวดไม่เจ็บ โอ้ย ติดไปหมดนะครับสี่เอาตอกหลังมา มาแล้วข้าวมันไก่ต้องทำเกมขึ้นมาใหม่จังหวะนี้ ยิงไก่อุ้ย โอเค เอาเอาเอายังไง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 
เอ้า
ได้ไหม
เป็นประตูอะ
ได้ เอาไปประตู
เอ้า โอ้เหมือนเสียสมาธิไปครับ
เอา อ๋อ
แหม
ยังไงครับSUPERMAOพลิกกลับมานำได้แบบงงๆครับวันนี้
โอ้โห
เอ๊ได้ซัด ได้ซัดไหม ได้ซัดไหมSUPERMAOอ๋อเอาหลุดเอาหลุดไม่หลุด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 หลุดมาโว้ยโว้
หลุดไม่หลุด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 เรียบร้อย
ย ดุเดือดทุกวินาท
โอ้ยไม่ยอมมันเลย
ี ข้าวมันไก่กลับมาเสมอกับSUPERMAO
เออ จะจะได้ปิดร้านเลี้ยงฮะ
โอ้ย
โอ้กลับมาเสมอกันสมันเกอร์ห้าประตูต่อห้าครับ
มาแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้บอลมันทรงๆครับ
และหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหสนุกจริงๆค้รับคู่นี้
โอ ย เป็นทางด้านSUPERMAOนะครับเสมอกับข้าวมันไก่รัชดาสามสิบสองด้วยสกอร์
ห้าประตูต่อห้าครับผม
ครับผม
โอ้โห